ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่ง ข้าเจ้าหาปูหาปลาพี่น้องมื้อนี้อยู่ท่าน้ำนี่ ท่าน้ำสงครามนี่ อันนี้กองท่อข้าเจ้าสิ เฮ็ดท่อส่งน้ำได้พี่น้องอยู่ เอาน้ำสงครามอยู่นี่ แถวนี้แหละ สิเอาขึ้นไป เฮ็ดให้เฮ็ดนาหน้าปังเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนพี่น้อง ท่อ ท่อบักใหญ่เลยได้พี่น้องเฮ็ด ระบบแบบฝังดินฮะนะพี่น้อง บ่แม่นคลองลอย ฝังดินผู้แม่นหมดเลยผู้ ก็จะกองไว้เป็นจุดๆประมาณ สามสี่โล ความไกล ท่อส่งน้ำ ก็จะเอาไปกองไว้หมดเลยแหละ ได้ไว้หมดแล้ว เดี๋ยวเบิ่งคือเหือมาพี่น้องไปเบิ่งก่อน แม่นบ่ เหือหาปลาบ่ หรือเหือหาเอียน อืม โอ้แม่นอีหลี เหือหาปลา พุทธท่อ ปุ๊บอันนั้นก็เจ้ากำลังเฮ็ดอันบ้านพักอยู่ ทางผู้ มาเบิ่งดู ได้ปลาบ่ปลาเท่าเบิ่งบางลั่นพี่พี่น้อง ก็เจ้าบ่ได้ไปใส่ลั่นเนาะ มาละบ่ ห่วย มาแล้วนี่บางไทยบางลั่นนี่เนาะหรือบ่ได้ไปบ่
บ่ได้ไป
บ่
โอ้ไปอยู่ไฟนี่บ่ได้ไป
บ่พยายามรอบบ่
เป็นหม้อ
ได้เหรอ
ว่าได้กิน
บ่ ไปเบิ่งจอก แม่นจอกในใดกระเดียกระดอแท้ จอกเบิ่งแหน่ ไหลมา อืม แต่ เรือหางยาว น้ำอันนี้แหละใบยาลาบนี่แหละ แหลมแต่แท้ได้คมแต่แท้ ว่าทันได้ไปย้ายเหือหลายมือแล้วนี่ ได้เหือไผสัน
ฟังที่เหลือน้อยที่
ห่วย บ่ไป ก็สิถอดไปนำบ่ ให้เบิ่งดูป่า ได้การอยู่บ่โอ้ ฮันดี ฮันดีสัน โอ้ ป่า หอยแน่ปลากดเนาะ
ฟังเจ็ดแปดสิบคือจัง
ปลารอบได้เป็นไงเหรอ
ไหวรอบบ่ได้เฮ็ดเลยได้ปีนี้
บ่ได้เฮ็ดอ่ะ โอ้ดิ ปลา อ๋อ ให้การอยู่ อึบ อืมเอาขึ้นมาเทิงจังเห็นหุ่ง อึบ โอ้ ปลากด คักอยู่ อือหือ คุณน่า ปลากดหลายตัวอยู่ได้ มีแต่ปลากดตัวนี่ อืม อืมมีแต่ปลากดปลากดหยวกอันนี้ โมเมนต์ปลากดเหลืองปลากดอันนั้นได้ มีแต่ปลากดหยวก สีขาวๆหนวด เงาปลากดอันนี้ นี่ปลาเวียนไฟ เอา โอ้ยพอกินอยู่ดอก ไอ้ เมื่อ ขึ้นเมื่อ โอ้เด็ด ท่อขนาดเลยบักใหญ่ มันมีเจ็ดหลายรุ่นตัวท่อนี่เนาะ รุ่นนั้นน้อยลงไปอีก รุ่นนั้น ดู เรากำลังเฮ็ดอยู่บ้านพัก นี่ท่อ โอ้มาแล้วบ่